นั่งรอส่องนกส่องกระรอก Yes. <laughs> โอ้ย
วันนี้ Chaya นำความน่ารักของเจ้าคีคีนะคะ เพื่อนใหม่เนาะมาแบ่งปันค่ะ แล้วก็จะมี
แดดอ่อนๆยามเช้า
ความแปลกความสวยงามของดอกไม้ค่ะ จะมีดาเรียรักเร่ ซึ่งเขาจะมีเกสรคู่เนาะซึ่งไม่เคยเห็นเหมือนกันค่ะ
Clean time Clean time อืม
ติดตามรับชมค่ะเพื่อนๆ
Yes. Do you hear the squirrel? Do you hear the squirrel? เสียงกระรอก <laughs> กระรอกทักกันไอ้นักล่าอยู่นี่นักล่าอยู่นี่ว่างั้นนะคะเหมือนก่อนก็จับชิปมังมาอ่ะ Clean time.
ตรงนี้จะจับโฟกัสดอกแกนดิโอรัสนะคะ ดอกซ่อนกลิ่นฝรั่งแต่จับไม่ได้ค่ะ กล้องไปจับเจ้ากีคีข้างล่าง จอมป่วน
What are you doing, Kiki? Kiki, what are you doing? ไม่เล่นด้วยก็เป็นแบบนี้
มาตรงนี้ก็เป็นดอกดาเรียรักเร่ค่ะ แล้วก็เป็นแมลงนะคะ เป็นแมง Japanese beetle ค่ะ แมงเต่า ทองญี่ปุ่นเนาะ
Why are you crying?
แต่นี้เจ้ากีคี มีปากไว้ร้องจริงๆ
Doing? เขากินหญ้าอะไรสักอย่างหนึ่ง What's she doing?
ดูนางค่ะ ดูความพิเศษของนาง วันนี้ก็เริ่มบานเต็มช่อแล้วนะคะ น่ารักน่ารัก ดูดอกอื่นๆเขาก็มีแค่เกสรอันเดียวเนาะ นำเสนอค่ะ ความพิเศษของนาง มีเกสรตรงกลางสองอันนะคะน่ารักน่ารักแปลก
ตัวนี้ก็เป็น Double pistil flower ค่ะ
ดี
ก็เป็นดาเรียรักเร่เนาะ แต่จะมีความพิเศษค่ะ จะมีเกสรสองอันค่ะเพื่อนๆดูกันค่ะซึ่งชยาก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเนาะ
หันทางนี้ก็เป็นดอกหันทางนี้ก็เป็นดอกค่ะ
ดอกอื่นๆเขาก็มีแค่อันเดียวค่ะ ดูค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม เจอกันวิดีโอหน้า บ๊ายบาย MeowMeow สวัสดีค่ะ